สิบสองพระคาถาชินนบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชีตวามาลังชวาวสวสาหะนังจตุจสัตจาสพ,พังละสังเยปีวิงสูนาราสภาตันหังกระราทะโยพุทธาอัฐาวีสตินายกาสัพเพปที่ทิตามายหังมัททากีเตมุนิสราสีมุนิสราส,ส,สีเศบที่ทิเต ปฏิทิโตไมหางพุโทโธธรรมโมทวิโรจนีตังโคปฏิทิโตไมหางอุเรอุเรสัพะคุณากโรสหะทายีมีอนุรูตโถสาลีปุตโตจะทักขีเนกุลทายโยปิดที่พาคัเสมิงโมคันลานโะจาวะจะวามเกทัาขีเนาวะนีไมาหางอาสุอน,นันทาราหุลปะ,ะปัสสโปจะมหานามูอุพาสุงวามโสตะเกเกสัพโตปิดที่พาคัเสมิงสุริโย ว่าปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปโนโสพิโตมุนิปุงขบวบวกุมารกัสฉโพเทโรมเหสีจิตตะวาทะวาท,โก,วาทโกโซไมหงังวาทวาทานีนิจังปฏิธาสีคุณากะโลปุนโนอังคุลิมาโลจัอุป,ปาลีนันทสีวลีเทนาปัจจอีเมชาตานาลานาลาเชจิละกามามาศีสาสีติมหาเีรายวิชิตาอิชินะ สาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตตะวันโตชินโนรตาชลันตาสีระเตเชนะอังคามังเคีสุทันทิจะสันธิตาลตัตนานปุละโตอาสิทกักคีเนเมตาสุตะกังท่าชักคังปัจฉโตอาสีอาเมอังคุริมากะละกังขันทะโมละปริทัตจัจอาอาชานาชิยะสุตะกัง อากาเสชาธนางอาศีเสสาปากาละสันติิตาชินานาวาลัสักยุตตาสักตปาการละลังกตาวาตาปิตาที่สันชาตาปาหินันทัตตุปัทวาอาศีสาวินายางยันตุอนันตชินาเตชาสสาวาสตูเมสก,กิจเจนัสถาสัมพุทธปัญชเลชินาปัชาละมาชมเหว,วิหารันตังมหีตะเลสะทาปรเรนตุ มังสเพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวิอิเจวามันโตสุขุโตสุรโคชินานนุภาเวนะช,ชุติชิตุชิตุปัทโวสัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังฆานุภาเวนะชิตันตราหุโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินาปัชะลีติ สิทสามบทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหสหมินิมิตสาบุทันตังคีเมฆรังอุทิตโคราสาเสนามาลาทานาทิธรรมวิทินาชิตวามุนินทุตันเตชะสาพะวตุเตชะยะมังครานิมาลาติเลกามะพิยุทธิจ่าสัพระลาติงโคลัมปนาละว่ากามาขาทัทัทธยาขังขันตีสุทันตวิทินาชิตวามุนินโท ดันเตชะตาพระวัตุเตชะยมังคราณินาราคี้ดิงคาชะวะลังอติมัทภูตังทาวาคิจักกมามส,นสานีวัดสุทานุรุนันตังเมตัมผู้ศีกัลละกวิธีนาชิตบามุนินโทดันเตชะสาพระวัตุเตชวะ,วะตตย,ชยมังขราณิอุคิกตะขาขามาติหัดถัศสุทานุรันตังทาวันติโยชะช,ะชนะถัตปังคู่ริม มาลวันตังอิทีพิสังขตามมโนชุดทิเตวามุนินโทตันตีสถาพระวันตีชชยมังคารานิกัตตวานากัตถามุทนางอิวาคพินียาจินใจยะทุทาวาจานางชนากายมัาฉีสัตตีนาโสมาวิจินาชิตาบามุนินโทตันตีสถาประวันตีเชยมังคารานิสัจจังวิหายะ มติสัจจะกะวาทกีตุงวาทาพิโรปิตะมะนางอติอันทภูตังปัญญาปทีปัชาลิโตชิตตามุนินโทตันเตจาสาปะวะตุเตชัยมังครานินันโทปน,นันทภูชาคางพิวิสภูถังมหิติทิ้งปุตเตนาเทระพูชาเคนาธามาปยันโตอิทูปเทศวิธินาชิตบามุนินโทตันเตจาสาปะวัตุเตชัยมังคลรานิทุกขา ทิฏฐิผู้ชาเคณสุทันตหัตทางพรมังวิสุทธิชุติมิธิพระกาพิธานางยานาคทีนวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะภาพวตุเตชะยมังครานิเอตาปีพุทธชยมังคาราอัดทภาถาโยวาจจโนที่หน้าที่นีสัเตมตันทีฏิตะวานัเนกับวิธินาชิตวิธานิจุปัตทาวานิโมคังสุคังอาทิขายิเมยะยะนาโรสัปัญโยมหากรุณีโกนาทูหิตายสัพพะปานินางเปุ ปูริตาาปารมีสัสสพาปตุสัมโพทิมุตตมังเอตินะตัจวาชีนะหัวตุเตชยมังขรังชยันโตโพธิยาโมเรสกญานังนันทิวัตโนเอวังตวังนิชยโยหัวหิชยัสุชยมังกะรีอัปปราชิตตปันลังเกสีเตปชิวิปุกะรีอภิศเกัพพุทธานังอัคบัตโตปโมทติสุนักขันตังสุมางขลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโตสุโมทโตสัสุยิถังพรัมมะมกะ มาจาริสุปัทธคีังกายกรรมังยาจากรรมังปัทธคีังปัทธคีนังมโนกรรมังปานิทิติปัทธคีนาปัทธคีนากัตตวานาฬพันตติปัทธคีณีภาวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัะพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนาสัตตาโสตีพวันตุเตพวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัะพเทวตาสัพพธัฒมานุภาเวนาสัตตาโสตีพวันตุเตพวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัะพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนาสัตตาโสตีพวันตุเต สิศีปฏิทานะคะถาญาเทวตาสันติวิหาราาสินีทูเปคลเลโพธิคาเลแต่หิงจะหิงแต่ธรรมทานีนะพระวันตุปุชิตาโสถิงกะลนเตนทะวิหารมันทะีลเทลาจะมัชานวาการจ,จะพิฆโวสารามิกาธานปฏีปูปาสกาคามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสาสัมปานาภูตาสุขิจาพระวันตุเต ชาลาผู้ช้าเยปิจะอัทธสัมภวาสังสีธะจาตาอัทธวูปปาจิกะนิยานิการธรรมวารังปฏิจจะเตสเพปิทุกขัดสากรุนตุสังฆายังทาตุจิรังสตังธรรมุธรรมัตทลาจะปุขลาสังโคโหตุสมะโควะอัทธายะจะหิตายะจะอเหิรักขตุสัพพสัทธัมโมสเพปิธรรมจารีโนวุฒิิงสัมปาปูเนยยมาส ธรรมีอายยปวีทิตีปัสนาหัลตุสะพีปิปนิโนผู้ท้าสาเสนีสัมมาทารังปะเวชันตุกาเรทิวปวัตสตุวุธิภาวายาสจานางสมิถิงสมิถังโนเนติสมิถังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังลักขันติปุถะกังเอวังธรรมีนาราชาโนประชังลักขันตุสัพพทาสิบห้าเทวตาอุยยชนะคาถาทุขับปตตาจะนินทุขาอายับ ปตตาเจนินพยาโสกปัตตาจะนินโสกาหตุสัพเพปีปานิโนโเอตาวตาจะอมเหหิสัมมผสัมพะตังปุญญาสัมปทางสัพเพีเทวานุปโมทันตัวสัพพะสัมปติสิทธิยาทานางท่าทันตุสัทธายสีรังล,ขพพาาลงขัขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหตุขัจชันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปจจการันจะยังพระลังอรหันตานันจะตีชีนะลักขันพันธน มีสัพพะโสสิหโสุมังคนคาถาหัวตูสัพพังสุมังขลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะทุกพุทธานุภาเวนะโสตีโหตูนิรันตะลังโหตูสัพพังสุมังขลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธามานุภาเวนะโสติีโหนตูนิรันตะลังโหตูสัพพังสุมังขลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตีโมนตูนิรันตะลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอิฐธานอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประิศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอโดยเทพเทยยวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดฐานษสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปติปตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐียยเรียนว่าครูหกแปดแต่ดอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สารสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปรดิษจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิดสาธุสาธุสาธุ